ค่ะ สวัสดีค่ะ วิชาคณิตนะคะ ในวันนี้นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนนะคะ การบวกการลบเศษส่วนเนี่ย ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วจึงหาผลบวกหรือว่าผลลบนะคะ แต่ถ้ากรณีที่มีวงเล็บเนี่ย จะต้องหาผลบวกหรือว่าผลลบในวงเล็บก่อนนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองบวกเศษห้าส่วนสิบสองและบวกกับอีกเศษยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่นะคะ มีวงเล็บครอบ แล้วเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองบวกกับเศษห้าส่วนสิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาผลบวกเนี่ยในวงเล็บก่อนนะคะ สังเกตว่า ตัวส่วนเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วนะคะ พอเท่ากันอยู่แล้วเราสามารถนำตัวเศษเนี่ยเศษสิบเอ็ดกับเศษห้าเนี่ยมาบวกกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในวงเล็บเนี่ยผลลัพธ์ในวงเล็บเนี่ยเราก็จะได้ สิบหกส่วน สิบสอง นะคะ แล้วก็บวกกับยี่สิบสามส่วน ยี่สิบสี่ อ่าได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้น ก็สังเกต ที่ตัวส่วนเป็นส่วนสิบสองกับยี่สิบสี่นะคะ ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน แสดงว่าเรายังไม่สามารถนำตัวเศษมาบวกลบกันได้ เราจึงจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยทำสิบสองให้เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ หรือ นักเรียนจะนำไปหาคอรนอก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้สิบสอง เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าสิบสองเนี่ย เป็นครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นก็สามารถคูณด้วยสอง ได้เลยนะคะ คูณด้วยสองได้เลย จากนั้นสิบหกคูณกับสองก็จะได้ สามสิบสอง ส่วนยี่สิบสี่ บวกกันกับเศษยี่สิบสามส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยก็จะได้ เศษห้าสิบห้าส่วนยี่สิบสี่แต่เรายังตอบไม่ได้เพราะว่าเศษยี่สิบห้าส่วนสิบสี่เนี่ยยังอยู่ในรูปของ เศษเกิน ใช่ไหมคะเราต้องแปลงจากเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคะก่อน อ่าเราก็นำไป ตั้งหารยาวก็ได้ นะคะหรือถ้าใครคล่องแล้วนักเรียนก็ใช้วิธีลัดได้เลยนะคะ ยี่สิบสี่หารห้าสิบห้าได้สองครั้ง ได้สี่สิบแปดนะคะลบกัน ก็จะเหลือ เจ็ด นะคะ ได้ผลลัพธ์ก็คือ เขียนเป็นจำนวนเต็มได้ ได้สองเศษเจ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ นะคะอ่าเราก็ตอบได้เลย ตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ เศษเก้าส่วนสิบลบกับเศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับเศษห้าส่วนสิบสองนะคะ ข้อนี้นะคะสังเกตว่าตัวส่วนทั้งสามเนี่ยไม่มีตัวไหนเท่ากันเลยนะคะ เราก็เลยทำตัวส่วนทั้งสามเนี่ยมาหาคอรนอ อ่ะหาคอรนอนะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอของสิบ ห้า แล้วก็สิบสองเนี่ยก็คือหกสิบ นะคะ หกสิบ แสดงว่าเราจะต้องทำส่วนเนี่ยให้เท่ากับหกสิบนะ เศษเก้าส่วนสิบ ก็ต้องหาจำนวนที่มาคูณสิบและได้เท่ากับหกสิบ จำนวนนั้นก็คือ หก ลบกับ วงเล็บเปิดเศษหนึ่งส่วนห้า อ่ะ ห้าก็ต้องคูณกับสิบสอง ตัวสิบสองก็ต้องคูณกับเลข ห้า อ่า ถัดไปหา ผลลัพธ์นะคะ เก้า หก ห้าสิบสี่ ส่วนหกสิบ ลบกับวงเล็บเปิด สิบสอง ส่วนหกสิบ บวกกับ ยี่สิบห้า ส่วน หกสิบ นะคะ อ่า ถัดไป หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน ห้าสิบสี่ ส่วนหกสิบ ก็เอาไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ ข้างหลังบวกกันได้ สามสิบเจ็ด อ่า เพราะฉะนั้นเอา ห้าสิบสี่ และ สามสิบเจ็ด ลบกันก็จะเหลือ สิบเจ็ด ส่วน หกสิบ นะคะ สิบเจ็ด ส่วนหกสิบ สามารถตอบ ได้เลยไหมคะ อยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยัง อ่า สิบเจ็ด ส่วนหกสิบ อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลย เพราะว่าไม่มีจำนวนไหนที่มาหาร สิบเจ็ด กับ หกสิบ ได้ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบเจ็ด ส่วน หกสิบ ได้เลย อ่า มาดูตัวอย่างที่สามนะคะ เศษเจ็ดส่วนสิบสอง บวกกับเศษสองส่วนหก ลบกับเศษหนึ่งส่วนสาม บวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ สังเกตข้อนี้จะมีสองวงเล็บนะคะ วิธีการและขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ ทำแบบเดิมก็คือหาผลลัพธ์ในแต่ละวงเล็บก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาลบกัน อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ตัวส่วนของสิบ ตัวส่วนเนี่ยเป็น สิบสอง กับ หก นะคะ จะบวกลบกันได้ก็ต้องทำให้เป็น สิบสอง เท่ากันก่อน บวกกับเศษสองส่วนหก ก็ต้องหาจำนวนที่มาคูณกับหกและได้เท่ากับสิบสอง จำนวนนั้นก็คือสองนั่นเองนะคะ ลบกับ อ่า ทีนี้พอมาตรงนี้นะคะ ตัวส่วนเป็นสามกับส่วนเป็นสี่ สามกับสี่ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องนำสามกับสี่เนี่ยไปหาคอรนอนะคะ ไปหาคอรนอก่อน อ่า คอรนอของสามกับสี่เนี่ย ไม่มีจำนวนใดที่สามารถหารสามกับสี่ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นเราก็นำสามกับสี่มาคูณกันได้เลย คอรนอก็คือสิบสองนะคะ แสดงว่าเราจะต้องทำส่วนสามกับสี่ตรงเนี้ยให้เท่ากับสิบสองนะคะ อ่า ให้เท่ากับสิบสอง เศษหนึ่งส่วนสามก็เลยหาจำนวนที่มาคูณแล้วได้เท่ากับสิบสองนะคะ ก็คือคูณกับสี่ ส่วนเศษหนึ่งส่วนสี่ก็หาจำนวนที่มาคูณสี่และได้เท่ากับสิบสอง นั่นก็คือสามนะคะ อ่า จากนั้นหาคำตอบนะคะ ในแต่ละวงเล็บ อ่า เศษเจ็ดส่วนสิบสองเขียนไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไร หาหาผลคูณของสองคูณสองคือสี่นะคะ หกคูณสองเป็นสิบสองนะคะ ใส่วงเล็บไว้ครอบไว้เหมือนเดิมนะคะ ถัดไปหนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่ สามคูณสี่เป็นสิบสองนะคะ บวกกัน สามคูณหนึ่งได้สาม ส่วนเป็นสิบสองนะคะ อ่ะ ทีนี้หาผลลัพธ์ของแต่ละวงเล็บนะคะ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดส่วนสิบสองนะคะ ลบกับฝั่งนี้ค่ะ สี่บวกสามก็ได้เศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะ จากนั้นเนี่ยตัวส่วนเท่ากันพอดีนะคะ ตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้ว เพราะว่าเรานำไปหาครนจากนั้นเราก็นำตัวเศษแบบลบกันได้เลยนะคะ ลบกันได้เลย สิบเอ็ดลบเจ็ดก็จะเหลือเศษสี่ส่วนสิบสองนะคะ ทีนี้เศษสี่ส่วนสิบสองเนี่ยยังไม่สามารถเป็นคำตอบได้ เพราะว่าเศษสี่ส่วนยังไม่จัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ สี่ส่วนสิบสองยังมีจำนวนจำนวนหนึ่งที่สามารถหารลงตัวทั้งเศษและก็ส่วนจำนวนนั้นก็คือเลขสี่ค่ะ อ่า สี่หารลงตัว เราก็นำสี่มาหารทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ สี่หารสี่ก็จะเหลือหนึ่งนะคะ สิบสองหารสี่ก็จะเป็นสามนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องที่สุดก็คือเศษหนึ่งส่วนสาม เราก็นำเศษหนึ่งส่วนสามมาตอบเลยนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เปิดในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสองนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสอง หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน้าหนึ่งร้อยสอง ให้นักเรียนทำข้อหก ข้อเจ็ด และก็ข้อแปด ลงในสมุดนะคะ แสดงวิธีทำเหมือนที่ครูแสดงให้ดูเลยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ